สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ากลุ่มอุบลปลดแอกจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยนายฉัตรชัยแก้วคำปอดหรือว่าทนายแชมป์อดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่แกนนำเนี่ยนะฮะพร้อมด้วยขบวนรถประมาณสิบคันมวลชนประมาณยี่สิบคนเคลื่อนตัวออกจากพัทยาน้อยตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรแหล่งตากอากาศริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรไปตามทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดมุ่งหน้าเนี่ยนะไปยังด่านสากลไทยลาวช่องเม็กโดยสามารถเล่นรถผ่านด่านสกัดต่างๆของเจ้าหน้าที่กระทั่งถึงด่านป้อมยามห้วยหลวงตำบลช่องเม็กห่างจากพรมแดนประมาณสองกิโลเมตรพันตำรวจเอกบุรพัฒน์ บุรีภักดีผู้กำกับสภ.ช่องเม็กนำกำลังฝ่ายความมั่นคงมาตั้งด่านสกัดและหยุดขบวนรถแจ้งขั้นตอนของกฎหมายให้ผู้ร่วมขบวนทราบว่ากำลังทำผิดกฎหมายตามประกาศพรบโรคติดต่อพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและความผิดตามกฎหมายปกติเรื่องการใช้เครื่องขยายเสียงและอื่นๆให้นายฉัตรชัยรวมทั้งผู้ร่วมชุมนุมรับทราบ นายฉัตรชัยจึงเข้าเจรจาขอให้เจ้าหน้าที่เปิดทางขบวนรถเดินทางไปถึงด่าน พรมแดนไทยลาวเพื่ออ่านแถลงการเรียกร้องให้ทางการลาวฉีดวัคซีนกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้คนที่ไปเก็บเห็ดทั้งเจ็ดคนและคนไทยที่มีความต้องการได้รับวัคซีนชนิดดังกล่าวบอกว่ารัฐบาลไทยนั้นไม่มีประสิทธิภาพหาวัคซีนชนิดดังกล่าวให้กับคนในประเทศได้ ซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกบุรพัฒน์เนี่ยผู้กำกับสภ.ช่องเม็กก็ชี้แจงอธิบายว่าไม่สามารถให้ไปชุมนุมและยื่นหนังสือในบริเวณดังกล่าวเพราะเป็นพื้นที่รอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้านมีกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งบริเวณใกล้เคียงมีศูนย์พักคอยของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของชาวอำเภอสิรินธรมีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่กว่า แปดสิบ คนเสี่ยงต่อการรับเชื้อและการชุมนุมเป็นการรบกวนผู้ป่วยด้วย จึงเกิดการต่อรองกันนานกว่า สามสิบ นาทีผู้ชุมนุมขอไปแสดงเชิงสัญลักษณ์โดยรวมตัวนอกเขตโนโนแมนแลนด์แล้วให้ตัวแทนผู้ชุมนุมห้าคนลงจากรถเนี่ยมาอ่านแถลงการที่เหลือให้นั่งรอในรถและทางด้านพันตำรวจเอกบุรพัฒน์ผู้กำกับสภ.ช่องเม็กเป็นผู้รับหนังสือผู้ชุมนุมแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบก่อนที่ขบวนคาร์ม็อบจะพากันเดินทางออกจากพื้นที่กลับเข้าตัวจังหวัดในช่วงเที่ยงแล้วก็ไปร่วมชุมนุมกับมวลชนที่จังหวัดศรีสะเกษในบ่ายวันที่เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ฮะคุณผู้ชมก็ต้องบอกไปไกลไปไกลมากนะฮะ ไปไกลมาก นะฮะ ชุมนุมอยู่ในบ้านตัวเองไม่พอจะไปเรียกร้องให้เพื่อนบ้านนั้นเนี่ยนะช่วยโน่นช่วยนี่ ใช่เรื่อง นะฮะ ใช่เรื่องคุณผู้ชมก็พิจารณาดูแล้วกันความเคลื่อนไหวของคนเหล่านี้ เป็นอย่างไร สร้างความปั่นป่วนในช่วงที่ประเทศนั้นกำลังมีวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แทนที่จะร่วมมือกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ไม่ออกมาสร้างความวุ่นวายให้กับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องครับ